เทคนิคสร้างรายได้ง่ายๆในยุค 5G นะคะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้ง่ายๆบนยุค 5G ค่ะคุณตายยกเอาหนึ่งเทคนิคนี้มาค่ะรับรองว่าสําเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็ง่ายมากนะคะนั่นคือถ้าคุณเป็นนักเล่าเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นรีวิวอาหารเสื้อผ้าหน้าผมการท่องเที่ยวต่างๆค่ะโชว์ไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณเป็นนะคะบวกกับความสุขที่คุณมีค่ะสร้งสายพีระมิดนะคะข้อความบทความที่ทําให้คนรู้สึกอ่านแล้วอุ้ย ฉันอยากรู้จังเลยเป็นอย่างไรผ่านโลกโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook, Line, IG, TikTok เลยนะคะสามารถทําให้คุณเนี่ยสร้างรายได้ผ่านการทําสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนะพอเราทําสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบและที่สาคัญนะคะเวลาเราบรรยายเนี่ยบรรยายเหมือนคุยกับเพื่อนนะคะจะทําให้เกิดการสร้างแรงดึงดูดด้านดีง่ายมากและเมื่อคนเริ่มมาติดตามเราระยะเวลาหนึ่งค่ะโฆษณาก็จะเข้ารายได้ก็จะมาดังนั้นทุกคนสามารถเป็นดารานนะักกล้องได้ค่ะเพียงแค่นะคะเราเป็นนักเล่าเรื่องราวที่ดีนั่นเองนะคะนี่แค่หนึ่งเทคนิคนะจริงๆมีเทคนิคอีกเยอะมากแต่แค่เทคนิคนี้สามารถทำให้คุณมีเงินไหลเข้ามาเขมาแบบง่ายๆสบายๆเปิดรับการไหล เงินทําสิ่งที่รักทําสิ่งที่ชอบเล่าเรื่องราวด้วยความสุขนะคะแบ่งปันด้วยหัวใจไม่คาดหวังใดๆค่ะแต่มีความสุขที่จะให้เท่านั้นเองสำหรับใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะคุณตาติดลบสิบล้านหรือเงินติดตัวยี่สิบบาทมาเปลี่ยนชีวิตเมื่อเจอกฎแรงในหลุดกฎจักรวาลค่ะทาคลิปฟรีเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคะมาหากรบยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะ,ะสามารถไปขอได้ที่เ w w บ t e a h e r star o com ติดตามได้ที่ YouTube ครูตาปฏาิหารแห่งชีวิตเพจครูสิตาพอสวัสดิ์ปันเอกด้กดแรงดึงดูดกดจักรวาลค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเพื่อทุกคนนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ